สวัสดีครับ วันนี้ คิวแม็ก เคล็ดไม่ลับขอเสนอตอน เทคนิคการฟื้นต้นทุเรียนแบบบูรณาการ ภายหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียน สิ่งที่ชาวสวนทุเรียนหลายคนมักเจอก็คือปัญหาต้นทุเรียนโทรมนั่นเอง ปัญหาต้นทุเรียนโทรมอาจมีสาเหตุมาจาก หนึ่ง ดินเสื่อมสภาพ สอง หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชแสดงอาการขาดธาตุอาหาร สาม ต้นทุเรียนเป็นโรค ซึ่งเป็นความยากลำบากในการที่ชาวสวนทุเรียนจะจำแนกให้แน่ชัดว่าสาเหตุที่ทำให้ต้นทุเรียนโทรมนั้นเกิดจากอะไร ใช่แล้วล่ะ บางทีต้นทุเรียนใบเหลืองๆไม่รู้เกิดจากอะไร ทาง คิวแม็ก เรามีแนวทางในการฟื้นต้นทุเรียนแบบบูรณาการมาแนะนำครับ มีขั้นตอนทั้งหมด สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การสร้างระบบรากใหม่ที่สามารถดูดซึมปุ๋ยได้ดี สอง การแก้ปัญหาดินเสื่อมสภาพและการป้องกันโรค สาม การเติมอาหารเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นทุเรียน แล้วต้องใช้อะไรแก้ปัญหาบ้างล่ะครับ รู้สึกว่าปัญหาต้นทุเรียนโทรมเนี้ยเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ ทาง คิวแม็ก เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ชุดสี่พลังครับ สามารถแก้ปัญหาดินเสื่อมสภาพ พืชขาดธาตุอาหาร และป้องกันโรคพืชได้ในคราวเดียว มันง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอครับ แล้วชุดสี่พลังนั้นมีอะไรบ้างล่ะครับ ชุดสี่พลังนั้นประกอบด้วย หนึ่ง คิวแม็กซ์-ซอยล์ ช่วยสร้างระบบรากใหม่ที่สามารถดูดซึมปุ๋ยได้ดี เพราะการใช้สารเพื่อเร่งดอกทุเรียนจะทำให้รากทุเรียนขดเป็นปม ดูดซึมอาหารได้ไม่ดี สอง ฟรีซอย ช่วยลดความเป็นกรดของดินและช่วยปลดปล่อยปุ๋ยที่ตกค้างในดิน ทำให้พืชสามารถดูดซึมปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ สาม คิวแม็กซ์ ซินแม็ก และบลูซอย จะช่วยทำให้พืชแข็งแรง ต้านทานโรครากเน่าโคนเน่า โรคเน่าคอดิน และโรคราสีชมพู ซึ่งเป็นโรคสำคัญในทุเรียนที่สามารถทำให้ต้นทุเรียนนั้นถึงตายได้ โอ้โห ดีจังเลยนะครับ ชุดสี่พลังของ คิวแม็ก เนี้ย ชุดเดียวแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลย ใช่ครับ ชุดสี่พลังเป็นสูตรสำเร็จที่ คิวแม็ก คัดสรรมาโดยเฉพาะ แก้ปัญหาได้อย่างครอบคลุม สามารถสอบถามร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน หรือทางเพจ คิวแม็ก Agrotech ได้เลยครับ